ดาวิดโกหก ดาวิดแอบหนีออกจากพระราชวังของซาอูลอย่างเงียบๆและเร่งรีบ จึงไม่ได้เอาอาวุธหรือแม้แต่อาหารติดมือไปเลย เขาหนีไปหาอาหิเมเลก มหาปุโรหิตที่เมืองโนบ ซึ่งเป็นเมืองที่เก็บหีบพันธสัญญา ดาวิดโกหกอาหิเมเลกว่า เรามาที่นี่คนเดียวเพราะซาอูลได้ส่งเรามาเรื่องราชการลับ เราอยากได้เสบียงสำหรับทหารที่ซุ่มรออยู่ ท่านพอจะมีขนมปังบ้างหรือไม่ การที่ดาวิดโกหกแบบนี้ทำให้เกิดปัญหาใหญ่แก่คนจำนวนมาก ตามที่เราจะได้เห็นกันต่อไป อาฮิเมเลกตอบว่าเราไม่มีขนมปังธรรมดาธรรมดาหรอก แต่เราจะเอาขนมปังพิเศษบนแท่นบูชาให้ท่าน ถ้าท่านและคนของท่านเป็นผู้เชื่อฟังบทบัญญัติจริงๆ ก็ไม่เป็นไร โอ้แน่นอน พวกเราเชื่อฟังบทบัญญัติของมาตลอด ดาวิดพูด แล้วท่านมีดาบใน มีดาบให้เราใช้สักเล่มหรือไม่ เรามาจัดการราชกิจเร่งด่วน ต้องรีบออกเดินทางมาจนลืมนำดาบมาด้วย อ้อ ดาบที่นี่มีอยู่ด้ามเดียว คือดาบของโกลิอัท คิดว่าท่านคงจะเอาไปใช้ได้นะ ดีมาก นั่นเป็นดาบที่ดีที่สุดที่เราจะใช้ได้เลยทีเดียว ดาวิดตอบ ขณะที่ดาวิดกำลังคุยกับอาหิเมเลก โดเอกคนเลี้ยงสัตว์ของซาอูลบังเอิญอยู่ที่พลับพลาด้วย และแอบได้ยินที่ดาวิดกับอาหิเมเลกคุยกัน โดเอกรีบกลับไปยังพระราชวังและทูลซาอูลว่าเขาเห็นดาวิดพูดคุยอยู่กับมหาปุโรหิตที่เมืองโนบ